สวัสดีค่ะ พอดแคสต์กับพี่นานาวันนี้เรายังอยู่กันที่ซีรีส์ของการฝึกจิตเพื่อให้ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เพื่อให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง Nana Kami ช่องนี้เราจะคุยกันเรื่องของพลังบวก เรื่องพลังแห่งจักรวาล การฝึกจิตเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้นะคะ ก็ให้กดติดตามช่อง Nana Kami และกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Affirmation เพื่อดึงดูดลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ค่ะ Affirmation เป็นประโยคที่ทรงพลัง เป็นประโยคในทางบวกในทาง positive ค่ะ มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้ซึมซับเข้าไปทั้งในจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำ Affirmation กันนั้น พี่นานาขอย้ำหนึ่งข้อเลยนะคะ สำคัญมากๆเลย หนึ่งสิ่งสำคัญที่พี่นานาอยากจะตอกย้ำในคลิปนี้ คือการใช้เงินในการซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ถ้าใครเคยฟังพอดแคสต์ในคลิปก่อนๆที่พี่นานาเคยเล่าเรื่องของผู้ที่ถูกลอตเตอรี่โดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด หรือปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านของกฎแห่งแรงดึงดูด ก็จะตอกย้ำนะคะว่าให้เรา stick with the budget ค่ะ คือให้เราซื้อใน budget ของเราเท่านั้นค่ะ เราจะต้องไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนเป็นเด็ดขาด เงินที่เรานำไปซื้อลอตเตอรี่จะต้องไม่ทำให้มีผลกระทบกับชีวิตของเรา ทำให้เรามีความยากลำบากนะคะ ถ้าเราทุ่มทุนไปซื้อลอตเตอรี่จนเรามีความยากลำบากนั้นแล้วก็ยิ่งตอกย้ำว่าการถูกลอตเตอรี่นั้นมันยากเย็นเหลือเกิน เราจึงจะต้องทำเช่นนั้น และพลังงานของเราคลื่นความถี่ของเราก็จะไม่เป็นในทิศทางที่จูนเข้าตรงกับสิ่งที่เราต้องการค่ะ การใช้ Affirmation ชุดนี้ให้พูดตามประโยคที่ได้ยินนะคะ พี่นานาทิ้งช่องว่างระหว่างประโยคต่อประโยคเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนได้พูดตามค่ะ เราอาจจะเปล่งเสียงออกมา หรือพูดตามในใจก็ได้เช่นกันนะคะ ให้ทำในที่ที่ไม่ถูกรบกวนค่ะ เราจะได้มีสมาธิในการทำ Affirmation ค่ะ แนะนำให้ทำต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน เพื่อผลที่ดีที่สุดค่ะ สามารถทำในเวลาเช้า ตอนตื่นนอน หรือระหว่างวัน หรือจะเป็นตอนก่อนนอนก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบายเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบายเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้รับเงินหลายล้านบาท ฉันใช้เงินจากการถูกลอตเตอรี่ของฉันอย่างรู้คุณค่าและรู้จักลงทุน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันรู้สึกได้ตอนนี้แล้วว่าเงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในบัญชีเงินฝากของฉัน กฎแห่งแรงดึงดูดได้ผลกับทุกคนที่ฝึกฝนใช้อย่างต่อเนื่อง ฉันวางแผนการใช้เงินล้านของฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันโฟกัสพลังงานบวกของฉันไปที่การถูกลอตเตอรี่ จักรวาลให้รางวัลจากความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของฉันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยและแบ่งปันเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสบายสบาย เงินรางวัลจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉัน ช่วยให้ฉันสำเร็จในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่